มีลมหายใจเป็นเพื่อน ไม่ต้องมีเพื่อนอื่นก็ได้นะ เราอยู่ลำพัง มีลมหายใจเป็นเพื่อนไป หายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวไป ซ้อมเอาไว้ต่อไปพอเราแก่แล้ว ต้องอยู่คนเดียว บางคนอยู่คนเดียวตั้งแต่หนุ่มแต่สาวนะอาจจะมีเงินมีทองนะแต่มันไม่มีใครอยู่ด้วยแล้ว ที่ไม่มีเงินยิ่งไปกันใหญ่เลยไม่มีกินไม่มีอะไรนี่ช่วยตัวเองก็ไม่ได้ นอนจมอือจมฉี่อยู่งั้น นี่เราหวังนะ พึ่งคนอื่นนะหวังยาก บางคนสมัยก่อนนะก็มีลูกหวังพึ่งลูก เดี๋ยวนี้พึ่งไม่ได้ หวังมีคู่ชีวิต เกิดเหลืออยู่คนเดียวไม่มีคู่ชีวิตแล้ว นี่เราซ้อมนะ อยู่กับธรรมะ อยู่กับลมหายใจของเรา อย่าหายใจทิ้ง หายใจออกหายใจเข้ารู้สึกไปเรื่อยๆเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูไปเรื่อยๆเราจะไม่เหงา ไม่ว้าเหว่ เมื่อเรามีลมหายใจเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนที่ไม่ทิ้งเราจนวันตายนะ ตายเมื่อไหร่ก็ทิ้งกันเมื่อนั้นนะก็เลิกหายใจ ยังไม่ตายยังหายใจอยู่นะ เพื่อนตัวนี้ยังไม่ทิ้งเรา คนอื่นสิ่งอื่นทิ้งเราได้ ลมหายใจมันยังไม่ทิ้งเราไป งั้นหัดอยู่กับมันให้คุ้นเคย